พี่น้องต่อไปจะเป็นการคู่จิ้น
เพิ่นคือสิว่าเพิ่นคักเนาะพระเอกวัดก็ได้เพิ่นท่าขิ้งแห
ป๊าป๊ากับมามีจะแข่งตี
คู่ต่อไป
ตีขวดนะคะ
แอนอรดีปะทะกับสู่สายใหญ่
ผู้ใดซีเอลดีก็กันค่ะ
จับคู่ให้แล้วนะครับ
ผู้ใดซีเอลดีก็กันค่ะ
การหลอยคะ
เออ
อืม
ก่อนที่จะแข่งกันให้หนูเช็คไม้ของพี่เกมก่อน
สิสู้มามีได้บอคะ
เอาเช็คเลยเช็คเลยเช็คเลย
เช็คไม้ก่อนนะครับ
เออ
เออ
ว่าไม้ยาวหรือเปล่า
ป๊าป๊ากับมามีเอาใครจะสู้คะ
ไปมาแต้มให้เอกวัดได้หรอ
พี่น้องเอา
โอ้ไม่พระเอกเข็มขึ้นไงเง่าแต่สูง
<laughs>
ตามคิวนะครับคู่ต่อไปแขกหลอดกับปาล์มหน้า
เดี๋ยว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 อันทางพระเอกวัดไม่มันผู
ไม่พระเอกวัดว่าแข็งแรงปานไหนโอ้หนึ่งสองโอ้ตีละพัก
ไม่ไม่ <laughs>
อ้าวสำหรับท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเสร็จแล้วออกไป
เดี๋ยวใจเย็นๆ
งามออกนะครับเดี๋ยว
นักกีฬาเข้าที่
ใจเย็นๆอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มเขามาสายอยู่
อย่าฝ้าเขามัดสายยุบ
เออ
เก้าละทีนี่กรรมการเก้าเบื้องละทีนี่
ก้าวแล้วก้าวแล้ว
เจ้าผู้ผู้โอ้
มัดมัดแน่นๆมัดแน่นๆมัดสิรูด อย่าจื้นมัดแหนแกแนมแกเอออย่าฟ้าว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 
อ๋อถ้าพี่น้อง
จะผู้ใดเป็นผู้คิดเกมละพี่
ใจเย็นๆ
มัดบ่แน่นนี่เสีย
น้องนะครับ
อ่า
คะแนนที่รุด
แมนเสียคะแนนนะคะ
คิดเดียวนี่ละคิดเดียวนี่ละ
นะครับพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วครับพี่น้องมืออื่นเด้อมืออื่นมืออื่นนะครับเขา
บ่ฮู้ละหลุดหลุดก็ใส่บ่ได้ละเพราะว่างานนี่
พี่น้อง
เอามาขึ้นรถเลยพี่
ป๊าป๊ากับมามีสิแข่งกัน
รถไหม
มาลุ้นดอกมันจะหลุด
พระเอกวัดกับพระเอกเข็มจะแข่งกันนะคะ
ยังหลัก
เออเออเออ เอาเปลี่ยน
เดี๋ยวอย่าเฝ้าไม่ค่อยรุด
พระเอกวัดพระเอกวัดเปลี่ยนไม่ละคือไม่ไงใช่ปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ค่อยเสีย มันเสียกออกจากเสือกไหม
โอ้ยเสียงกันไหนด้วยนะ
โอ้
เสียกออกจากเสือกไหม
โอ้ยเนาะ
มันไม่มันไม่มันรวมเท่านั้นน่ะ
ระวัง ระวัง
โอเค
ระวัง
เอาไม่ไว้ไม่ไว้ภาพพระ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระเอกวัดพร้อมไป พระเอกแขน พร้อมแล้วรอสัญญาณ
ไป เฮ้ยเร็ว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  เร็วเร็ว ไปแล้ว
ว้า
เฝ้าเฝ้า
ฟ้าฟ้าเอาไหมเอาไหมฟ้าว ฟ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดสอหอสอหอเอาไหมเอาไหมฟ้าวฟ้าว
ใส่มือใส่มือเฝ้าเฝ้า
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เอาไหมเอาไหมฟ้าว
เดี๋ยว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 จะเฝ้าไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ยังนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอีหยังบางนึงอ่ะน่ะ
พ่อแม่นเดี๋ยว อธิบายให้ฟัง ไอ้เข็ม เล่าฟาวโพด เราได้ใส่เมื่อ เราเราใส่เมื่อ
แมน
เออ
ก็ได้กติกานี่คือแพ้ค่ะ
ไม่ฟ้าวฟ้าวเอาใหม่เอาใหม่
ไป
ไปจับไม่เห็นมันแน่น
คู่ต่อไปแม่ติ๋มกับแม่ลุงนภา
โอ้โห
คู่ต่อไปครับแม่ติ๋มแม่ลุงนภาครับแล้วก็ คู่แมตช์แมตช์แมตช์หน้านะครับ น้องสู่สายใยกับน้องแอนนะครับแมตช์หน้านะครับ
ห่วยจานร้อยขา
ช่าง
จัก
ช่างคนมัดเสียกได้ไหม
อันแม่แม่ลูกนะพระราชส่วนแม่ติ๋มติ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
จักแล้วลองเบิ้งแล้ว
โอ้ยแม่ติ๋มแล้วเดาสุมือเนาะ
เนี่ย
แม่ลูกไว้ใส่อ่ะ
โอ้ย
ปัสนาเวทีแล้วก็เอวดีคือหยังนี่แม่
คอยว่าเป็นอย่างได้ผู้คอยประกาศเป็นคู่ในคอยถ้าเบิ้งแอนอรดีนะ
เอาพี่ลูกไปไหนพี่ลูกอ่ะ
จะว่าเอ็นครูเขาไผ่ได้กี่คือ
คู่กับสู่สายใย
เฮ้ย
เออมันต้องคู่กัน
เอาพี่ลูกไม่อยู่น้องเมย์มา
โอ้ยเพราะว่าสู่แอนเมื่อไรเออ
เนี่ย เจ้าต้องคู่กันได้พวง
มามามาพี่ลูกไม่อยู่น้องรถเมย์มา
พอละ
คนมันสูสีกัน
น้องรถเมย์มาพี่ลุงไม่อยู่
เออเอารถเมล์กันเลยตัว
ไหนอ่ะ
เอาไปลูกมาไปลูกมาด่วนด่วน โอ้ยไม่เงี้ยวโดนเนี่ย อ่า
อีกกี่นาที
ยี่สิบนาทีค่ะพี่น้องหมอกับสิไปซ้อมต่อทั้งเวที
เร่งรัดเวลาครับเร่งรัดเวลาด้วยนักกีฬาเร่งรัดเวลาด้วยนะครับ
แมนแมนเล่มละเวลาเออเสมอกันหน่อยเร็ว
มาเร็วๆเร่งรัดเวลาด้วยครับ
ตอนนี้คือคู่ชิงชนะเลิศใช่ไหมนี่
ยังครับยังยังคู่ชิงจะเป็นป๋าอำนาจกับแขกหลอด
โอ้โห
สามในห้าสามในห้า
ย่อย่อย่อ
สามในห้านะครับสามในห้า
ย่อจังหน่อย ย่อพอดีตีไหม
อ่า
เมื่อ
ที่แรก
มี
ผู้ใดใส่มือผู้นั้นเฝ้าเด้อ
ฝากฝาก
เห็นว่าตัวอย่างพระเอกเก็บว่างั้น
ฝากพิเศษแม่ลุงเลยเด้อค่ะทีมเด็กหนึ่ง
อ๋อ
อันมันสิฝันนะ
โอ้
กติกาคือห้ามล่มเด้อ
ฟาดนา
ห้ามล่ม
แค่เพิ่นให้ใส่บ่
มันจะฟาดนาว่า
มัดพอดีได้สู มัดดีดีนะ มัดรอบเอว
กันมัดพอดีมันจะฟาดนาไหม
แค่เปล่า ตอนนี้แม่ลุงอาภาคร่างมัดอยู่
ระวัง
อ่ะพร้อม
ฟังนกหวีดนะครับ
พร้อมแล้วเข้าที่ระวัง ไปเฮ้ยเอาเอาห่างไกลมือ เอา เอา
ๆ
แม่ติ๋มชนะครับผม ได้แล้วผู้ชนะคือแม่ติ๋ม
มาแล้วเล่าเดาสุมือเนาะแม่ติ๋ม
คู่ต่อไปคู่ต่อไปเดี๋ยวไม่การเสียเวลาเวลาเราจะหมดแล้วคู่ต่อไปแอนรอรดีปะทะกับสู่สายใย
ใช่ไหม
น้องแอนไปไหนแล้วน้องแอน
แอนไปอยู่อ่ะแอนไปไหนอ่ะ
แอนมาอยู่เอาชมพู่ก็ได้เหรอ
แอนไปไหนอ่ะ
ชมพู่มาแล้วพี่
ชมพู่ครับ
เอาน้องแอนไปใส่มา
อ๋อครับพูดก็ได้ อ่า เขากับลมมวยตัวเขาอยู่ทีมนั้นเนาะเขากับลมมวย
ถ้าจะเอาไม้ตีมันกันเลย
เออ
อ่าอีกอีกแต้มเดียวแต่ว่าถ้านั้นต้องให้ได้สองเลยเออ
โอ้ยทำเรียกเข้าบดีไปมันเอียง
เอาคือกันกันเนี่ยเอาพี่น้องเชียร์ไผ่ เอาพร้อมหรือยัง
ระวัง
เอาลงเอา
สายใหญ่
โอ้ยโอ้ย
เออ
น้องสูมาเร็วน้องสูเอาเร็วน้องชมพู่น้องชมพู่ยังไงจะมา
เฮ้ยเอาดีเว้ยทีมสองนะ
ต่อไป
ทีมสองชนะ
ต่อไปคู่บิ๊กแมตช์คู่ คู่นี้จะเป็นคู่ปิดเกมนี้ แขกรอมาอยู่ครับพี่น้องบอสโจกับปาอำนาจครับ
เย้ ผู้ใด ซี แอล ดี เอาบัดนี้
บอสโจอยู่ทีมหนึ่งป๋าอำนาจอยู่ทีมสองครับ
จานลอย
จ้าเหรอ
มาเล่นกันมาจะมาออกทางไหนเอา
โอ้ยสู่ป๋าอำนาจมาได้
โอ้ยเอาอย่างไรสั่นเอาเจ้ายังมาวัด
ป๋าอำนาจเขาออกไปโอปิโตไปวัด
เออ เอาอย่างก็
ขอสลับฟังทีมหนึ่งขออยู่ฟังนั่น
เออ
ทีมสองมาฟังพี่ลูกพี่เอา
ขอทีมสอง
ทีมสองครับพี่ทีมสอง
ขอขอสลับทีมทีมหนึ่งมาฟังนี่
เออ
ทีมหนึ่งฟังไหนทีมหนึ่ง
ทีมหนึ่งฟังนี่ทีมสองฟังนั่น
เอาทีมหนึ่ง
เอาพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องบัดนี้
เอาบอลมา
เออป๋าอำนาจกับบอสโจบัดนี้
เอาบ่บอลทางนี้ฉันบอลบอลทีมคอยทีมลงมาทางนี้
ลูกพี่อำนาจครับพูดเอาสมุดสมุด
บ่ได้บ่ได้ทำนี่ทำนี่เข้าบ่ดีทั้งไหน
มาค่ะมาค่ะบัดนี้
ทำเล่ทำเล่
บ่บ่บ่ทั้งนั้นทำเล่บ่ดี
อ่า
อามัดมัดมัดคุณสูมัดค่ะมัดดีๆอู้ไม่บอดแม่
โย่ปาด
ไม่บอดแมว
เอาคู่บิ๊กแมตช์ครับคู่บิ๊กแมตช์คู่นี้ระหว่างป๋าอำนาจกับบอสโจครับ
จานลอย
จ้าเหรอ
ไม่ปาอำนาจคือสั่นแต่
สมุนสมุน
บ่อันนี้ไม่ใหญ่แต่ต้อยนักได้นี่
เออ
อีหยังก็
มันจะเชื่อบอดเราไม่ใช่
สมส่วนสมส่วนกรรมการและกองเชียร์กรุณาอย่าบังกล้องนะครับ เวลานักกีฬาแข่งขันนะครับ
จานลอยค่ะ
จ้าเหรอ
ก่อนแข่งขันขอเช็คไม้บอสหน่อยค่ะ
เช็คเลยเช็คเลย
กว่าสายมันหลุด
โอ้โห
เอาคือว่าเรียกแกไหมเป็นกระจุกกระติกไว้
สงสัยไม่ฝังมุก
ฝังโมงฝังโมงปวดเจาะ
เย้ป๋าอำนาจป๋าอำนาจ
สองเราทีมสองเรา
ป๋าอำนาจ
คู่ชิงครับ
พี่ทั้งพี่ทีมเฮาเพิ่นเปลี่ยนทางเพิ่นเปลี่ยนทางต้องเอาอยู่พี่
อะบอสสู้สู้บอสสู้สู้
ฮะ
ป๋าอำนาจป๋าอำนาจทีมสอง
โอ้
ป๋าอำนาจทีมสองเออ
เปลี่ยนฉันเอา
เอาแค่แค่จะสองคน
คู่นี่เพราะว่าขาสั่นซ้ำกัน
ไป
เอา
โอ้รอบแรกครับพ่อแหลมได้ไปหนึ่งแต้มครับโอ้รอบที่สองพร้อมแล้วฟังเสียงสัญญาณนกหวีดพร้อมแล้ว
ระวัง
ระวัง
เฮ้ยเฮ้ย เสมอกัน
เสมอแก้แค้น
ซิงซิงซิง
เอาสิ
สิงไหม
ไปรอบชิงต่อไปรอบชิง
รอบชิงรอบชิง
เสมอกันแล้ว
จริง เออเลือกแดนเลือกแดน
เป่ายิงฉุบเลือกแดน
เอาเอายิงชุบกัน
เป่ายิงฉุบเลือกแดนครับเมื่อกี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งครับกรรมการพี่เลี้ยงอย่าบังกล้องนะครับ
เอาเป่ายิงฉุบ
เออ
เลือกแดนจะเลือกแดนไหน
เออ
หนึ่ง
ชนะ
เออ
สองสามเริ่ม
ไม่แล้วยิงหัวเลย
หนึ่งสองสามนะ
เขาให้โอชมแหม แล้วก็ให้โอชมกันแหมเพราะมันไปเฮ็ด ลูกปืนลูกอย่างจังสั้น
เอาเดิน
เอาโอชมโอชม
หนึ่งสองไป
อีก
หนึ่งสองไป
เออ
สองไป
เออ
เสียแล้ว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 
เลือกแดนเสือเลือกแดนเจ้าแดนไหนเอาฝั่งไหนเลือกแดนเออฝั่งนี้เออสี่ใส่กองไฟนะ
ฟังฟังฟังหมันฟังหมัน ฟังหมันฟังหมัน
อยากเอากองไฟว่าจะว่าเอา
อ่า
ไอ้ รอบชิงชนะเลิศพี่น้อง
เดี๋ยวฟังเสียงสัญญาณนกหวีดจากกรรมการนะครับพี่เลี้ยงอย่าบังกล้องนะครับ
ใครจะเอวดีนะครับพี่น้องดูให้ดีนะครับ
พร้อมแล้วฟังเสียงนกหวีด
เริ่มเอา
มามามายังมีเวลายังมี
เร็ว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 
เอา เอา
หมดแล้วจะนะ
ฟังเสียงนกหวีด ไปเรื่อยๆฟังเสียงนกหวีดไปเรื่อยๆ
หมดแล้วนะ
เร็วๆพี่เลี้ยงมานักกีฬา นักกีฬาหนาเหลืองแล้ว
เร็ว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  ใส่มือใส่มือ
เอาละเอาละนี่ตัวนาเหลืองแล้ว
นาเลี้ยงแล้วนาเลี้ยง นาเลี้ยงแล้ว
พี่น้องมวนไหลมวนไหล
นาเหลืองแล้วนาเหลืองแล้ว
เลี้ยงตัวลูกน้องคอย
โอ้ยสันเมีย
เอาเอาเป็นเอกฉันท์
สันหัวจะว่าสันเมีย
แหลม
พ่อแหลมชนะครับ
โอ้ย ตาย พ่อแหลมชนะ โอ้ยสันเมียพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้สำนีโอ้ยหัวไหลจะว่าคอยจุกช่อง พอกันไหมคลิปหน้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
เว้ เอาเวลา
กด subscribe กดกดติดตามด้วยค่ะ
ได้เวลาแล้วพี่น้องที่ได้ยักย้ายสายช่วยที่ได้ไปซ้อมแล้วเด้